ท่านสาธุชนมุธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็มาปรารกันนเรื่องวิชาสามต่อไปความจริงวิชาสามที่เราจะฝึกนี่เป็นวิชาสองเท่านั้นรนดับต้นในช่วงแห่งชาญโลกีก็มีอยู่วิชาสองขึ้นหนึ่งทิ่จุคุยานสองปุเพนิวาสานุสติยาน ในเรื่องของการวิธีฝึกที่จุุยานก็ว่ากันมาอย่างเข้าคร่าวแต่ถ้าว่าที่พูดมาแบบเข้าคร่าวนี้ก็เป็นการหนักมากอยู่แล้วคนดีเขาปฏิบัติจริงจังแหละไม่ได้รับฟังมากอย่างนี้เพราะว่าท่านเอาดีกันท่านจับจเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งตลอาชีวิตเข้าแลกกัน ว่าความดีเพียงเท่านี้ถ้าไม่ได้ให้มันตายไปถ้ากำลังใจเขางบรนดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังใจเข้มแข็งอย่างนี้จะว่าแต่ทิพยคุยานเลยอภิญญา 6, หกฤปริสม,มิทาย,ยานความเป็นพระอรหันย่อมเป็นของไม่ยากสำหรับธรมบรนดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงการปฏิบัติความดีไม่ต้องลงทุนแม้แต่อยู่ในมุ้งแล้วก็ทำได้อยู่ในกลางไร่กลางนาแล้วก็ทำได้กำลังไถนากำลังเกี่ยวข้าวกำลังหาบข้าวกำลังไดายหญ้ากำลังจูงควายกินน้ำกำลังแบหาบของไปขายเดินไปรับประยการนั่งอยู่ ในเก้าอี้ที่ทำงานกำลังทำการค้าขายก็ทำได้ทุกเวลาไม่จำเป็นเต,ต้องไปหาเวลาพิเศษที่ไหนงานทุกอย่างมันมีเวลาว่างหนึ่งนาทีสองนาทีจิตจับทันทีให้มันชินทำอารมณ์ให้ชินอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ได้ที่ไม่ได้กันจริงๆนะัขี้เกียจ ก็ถ้าสัพพะสาโบราณเขาเรียกกันว่าเหยียบขี่ไก่ไม่ฟอไม่มีจิตใจที่เอาจริงเอาจังอะไรในด้านบารมีสิประการหาอะไรใช้ไม่ได้เลยเมื่อโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในที่บาทสี่เป็นเรื่องสำคัญฉันทะมีความพอใจพอใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้น เวลาไหนที่เป็นเวลาว่างทําทันทีเวลาทําก็บอกแล้วไม่ต้องไปนั่งหลับตาปี่อวดเชี่บานหลับตาก็ได้ลืมตายก็ได้นึกถึงคำบรรณา,น,านึกสัมภาพที่เราต้องการไม่เห็นจะยากลำบากอะไรเราไม่ปล่อยให้ลมของเราว่างไปโดยไร้ประโยชน์ใช้เล็กใช้น้อยกระจุงกระจิ๋มกระจุงกระจิ๋มประเดี๋ยวมันก็ได้ดี มันดีเร็วเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาเดินไปทํางานยิ่งดีใหญ่ตอนเดินนี่จะจับอารมณ์ให้มันอยู่ที่ใจภาพอะไรที่เราจับไว้ให้มันทรงอยู่หรือคำภาวนาที่ภาวนาไว้ให้ภาวนาอยู่เป็นอันว่าเราไม่ปล่อยจิตของเราให้ว่างไปในด้านไม่สดใสยไปในด้านของอกุศล <c oughs> อารมณ์จิตมันก็ได้ตอนนี้เวลาใช้ เวลาใช้ทิพยคุยานถ้าใหม่ๆก็อยา่าเรียกว่าอยาปลาไมเกินไปหรือว่าอยาทนงเกินไปเราเคยทำใจของเรายังไงจิตอารมณ์ทรงตัวอยู่และพยากรณ์ไม่ผิดทุกครั้งที่ต้องการจะพึงรู้ต้องทำอย่างนั้น อย่างเช่นเราจับเตโชกสิงกดีโอทาเตกสิงิงกนดีอโลกสิงกนดีพุทธานุสติคือรูปพระพุทธเจ้าก็ตามรูปพระพุทธรูกหรืออะไรก็ตามถ้าจิตก่อนจะใช้ความรู้จิตจับอารมณ์นั้นอยู่ให้ภาพนิมิตรทรงตัวอยู่จ่มใสขนาดไหนแล้วไม่ผิดพลาดเราก็ต้องทำอย่างนั้นทุกครั้ง การทําอย่างนั้นใหม่ๆอาจจะช้าแต่ว่าไม่เป็นไรพอนนานๆไปเมี่าการคล่องนึกปับภาพเกิดปุ๊บดูได้ปับรู้ได้ทันทีหนักๆเข้าก็ไม่ต้องพอจิตอยากจะรู้ภาพภาพนั้นเกิดปั๊บภาพนั้นหายไปภาพที่ต้องการเกิดรู้ได้ทันที <c oughs> เพียงแค่ขน,นะจิตเดียว แต่ได้ว่ายังไม่คร่องต้องคุมอารมณ์ให้ดีแต่คือหนะ้าภาพนิมิตรเกิดขึ้นทันทีทันใดนั้นเสียแน่ไม่เช่าปลาทานก็กินนี่ตามแบบท่านบอกว่าอยากจะดูภาพนรกจับนิมิตก่อนจับนิมิตก่อนนี่เป็นของดีภาพจะแจ่มใส จับให้ภาพแจ่มใสเท่าที่แจ่มใสจะเพิงได้แล้วก็นึกต่อไปว่าต่อนี้ไปเราต้องการดูนรกขุมไหนล่ะต้องเลือกเป็นขุมขุมๆแต่ทอดูนรกอย่างเดียวแล้วก็มันเป็นทะเลเพลิงพลึบไปหมดเลยเอาเรื่องของเราเอะไรไม่ได้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทำใจให้เป็นกลางใช่ก่อน ทำจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์แนบสนิทอย่าไปน,นึกว่าเขาเคยดีเคยชั่วมาก่อนอารมณ์นั้นต้องทิ้งไปทันทีเน่ก็ส่งอารมณ์ความดีเข้าไว้คืออารมณ์เป็นสมาธิเป็นเอก,กตาอารมณ์อารมณ์เป็นกลางจับภาพนี้มิถิจแฉมใสแล้วต้องการดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนภาพนั้นจะปรากฏกับจิต ไม่ใช่ปรากฏกับตาแต่เกิดถ้ามีความจานานจริงๆก็เหมือนกับปรากฏกับตาถ้าเวลาคนมาเกิดสัตว์มาเกิดเราก็อยากจะทราบว่าคนนี้เดิมทีมาจากไหนก่อนจะมาเกิดที่นี่ภาพนั้นก็ปรากฏอย่างนี้ท่านเปลี่ยนไปเรียกจุตูปปาทิยานก็คือทิพยคุยานนั่นเอง นี่ถ้าจะต้องการใช้ทิพยุกโยานจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราต้องการเห็นสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกับสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกับนายนิริยาบาลก็ได้เราต้องการเห็นเปรตต้องการคุยกับเปรตก็ได้ต้องการเห็นสุสรกายคุยกับสุรกายก็ได้ต้องการเห็นสัตว์ติเลชั้น คุยกับสัตว์เดชันก็ได้ <c oughs> ต้องการเห็นคนเลือสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้ต้องการเห็นเทวดาอยากจะคุยกับเทวดาเราก็ทําได้ต้องการเห็นพรหมแล้กจะพูดกับพรหมเราก็ทําได้เอาแค่พรมก่อนเพราะอารมณ์ชานนแค่พรหม่าเพิ่งย่องไปพระนิพพาน ถ้าร่มอย่างนี้ถ้าก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเราสวยแล้วแค่ชาโลกีจะเพิ่งพูดกันเรื่องทรงนิพพานแค่บางคนสินห้ามันยังไม่ครบเถียงเรื่องพระนิพพานเป็นเอ็นข้อเป็นเอ็นคุยกับมงชงเฉงรู้นิพพานอย่างนั้นอย่างนี้กใกล้ตัวเองจะตกมากขุมไหนยังไม่รู้เลยในเมื่อสินห้ามันไม่ครบมันตกมากกันแน่นี่ อย่าตกแมารบคุ้มไหนยังไม่รู้ย่องจะไปรู้เรื่องนิพพานแม่น่าสลดใจจริงๆน่าสงสารบางทีโอ้โหคุยขู่เมื่อเคยคุยอาจารย์ทั่นหลายแพ้มาเยอะแล้ว <c oughs> นี่เคยได้ฟังไล่สะแพ้มาหาจุดจดไม่ได้ฟังไปฟังมาเอ้ถ้าก็เลยคิดในใจ คนอย่างนี้ถ้ามาคุยกับเราเข้าเราก็แพ้เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกไม่ได้รู้อะไรเลยแกคุยออกนอกลูก่นอกทางไปใครเขาจยาสู้แต่แบบนี้ไม่มีใครเขาสู้หรอกแกไม่ได้เข้าทางไทยไปทางโน้นไทไปทางนี้หาจุดยี่แน่นอนหาความดีไม่ได้แล้วใครเขาจะคุยกัน การวมความพูดง่ายๆ่าถ้าเราจะไปคุยกับคนบ้าเพื่อเอาประโยชน์มันจะได้ประโยชน์อะไรคนคนนั้นยังบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าในโลกกระทำบ้าลาบบ้ายศบ้าร้นเสริมบ้าสุขถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าในขั้นละเอียดจนกระทั่งถึงทิพย์กุยานไปคุยกับคนบ้าแบบนั้นเราก็บ้าไม่ทันเขา พระเรามันเริ่มปลดบ้าเสร็จแล้วนี่ก็เป็นอันว่าไม่ต้องคุยกันดีกว่ายอมแพ้เขาไปเลยทีาตามพระโบราณนั่นกล่าวว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมันคือแพ้ยอดโดยไม่ยอมทําความชั่วโดยอย่างนี้เป็นพระหมายถึงว่าเป็นผู้ประเสริฐคนชนะโดยกําลังของความชั่วเป็นมันมันแปลผู้ฆ่าความดี เราก็ยอมแพ้สะดีกว่านี่เป็นอนวุวาอารมณ์รู้ในด้านทิพยคุยานถ้าจะใช้กันจริงๆมันใช้ได้ถึงแปดอย่างออหนึ่งทิพยคุยานถ้าเราได้จนคล่องก็ตามที่พูดมันแล้วต้องการจะเห็นสัตว์รกกคนได้คุยกันได้อยากจะรู้ว่าแกทําไมจึงเกิด เมื่อเป็นมนุษย์แกทำอะไรามาจะมากตกน,นรกแบบนี้แล้วก็ถามเขาได้แล้วก็พูดเขาได้ <c oughs> ตัวอย่างที่พระมหามุคลานะท่านกปฏิบัติอย่างนี้เป็นปกติแต่นั่นท่านใช้ปัญญาสมาบัติย่องลงไปทั้งตัวไม่เห่ทิพยคุยยานแต่ทิพยคุยยานี่องค์สมเด็จพระพิชิตมารก็บอกว่าทำได้เลือท่านที่ได้กันมาแล้วในชาติปจุยบันนี้ก็มีถมเถไป ท่านก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้อยากจะคุยกับเปรตอยากจะเห็นเปรตอยากจะเห็นสุรกายคุยกับสุรกายนี่เปนเรื่องของทิพย์จุยาลัยคำว่าทิพย์ตัวนี้เป็นการเห็นเห็นแล้วก็คุยกันได้ถ้าสมาธิดีถ้าสมาธิส่งตัวไปนานเห็นได้แต่คุยไม่ได้คุยได้แต่คุยนานไม่ได้หายไปซะแล้วต้องตั้งท่ากันใหม่ การจัดตั้งเวลาของสมาธิเป็นของสำคัญเป็นอันว่าลักษณะการเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพยคุยานการรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนเกิดบนสวรรค์เกิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นสุรกายเกิดเป็นสั์เดรัจฉานเกิดเป็นคนแล้วว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดวันนี้เดิมทีมาจากไหนแล้วรู้ต้นสายปลายเหตุ แล้วก็ใช้ทิพยคุยานนั่นแหละเป็นเครื่องรู้แต่ว่าท่านเรียกว่าโจุตูปรปาติยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ด้วยการมาเกิดและการตายไปอยู่ของสัตว์ก็ความจริงก็เป็นทิพยคุยานนั่นเองตอนนี้มายานหนึ่งที่เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติยาน ญาณอนี้รู้สึกว่าจะยุ่งสักนิดมาให้คนต้องการกันเหลือเกินอยากจะรู้ว่าชายก่อนเป็นอะไรกันบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรฉาดนั้นเป็นอะไรฉาดนี้เป็นอะไรแต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องกล้วยกล้วยสำหรับท่านที่เอาจริงเอาจังกล้วยจริงๆกล้วยน้ำว้าสุกสุกก็ไม่งอมจัดนักยังไม่ดิบจัดกำลังอร่อยออร่อย แต่สาหรับท่านที่ไม่เอาจริงนี่รู้สึกว่าหนักจัดไปห,หน่อยถ้าเป็นกล้วยน้าว้าก็กล้วยน้าว้าดิบถ้าเป็นกล้วยสุกเห็นเดียวต้องเป็นกล้วยแานีกินยากทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกําลังใจเท่านั้นถ้ากําลังใจเขาเราดีที่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องมันก็ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรน่าวิตกกงังวล ปุเพนิวาสานุสติยานแปลว่าระล,ลึกชาติหนนหลังได้ตามแบบฉบับท่านบอกให้พยายามนึกถึงเมื่อวานนี้ทำอะไรบ้างเมื่อวนันเสือน,นี้ทำอะไรบ้างเมื่อเดินก่อนทำอะไรบ้างเมื่อพีก่อนทำอะไรบ้างถอยหลังไปเจองึงชาติทีหนึ่งทีสองทีสามแต่มัวไล่เบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ทันกิน ถ้าอยาทานิงจริงๆเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้เป็นอนุว่าถ้าต้องการจะทราบว่าชาติไหนเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติจะไปเอาอย่างนั้นไม่ได้คิดว่าชาติก่อนแต่ชาตินี้เราเคยเกิดเป็นอะไรทำใจมันสบายอย่าเข้าข้างตัวเอาจิตขัตั้งขึับเป็นอหปเป็นเอกรตารมให้สงบสงัดจริงๆ ่อจิตสบายถึงที่สุดคลายจิตมาถึงอุปจาระสมาธิก็คือใชอารมณ์จิตคิดว่าใช่ก่อนเราเป็นอะไรหนออารมณ์จิตก็จะบอกทันทีอารมณ์จิตครั้งแรกบอกอย่างไงต้องเชื่อตามนั้นทันทีอย่าใชอารมณ์คิดไข้คนถ้าใชอารมณ์คิดไข้คนไม่จริงหรือไม่จริงตัวนี้พังแล้วอุปาทานกิน เป็นอันว่าท่านลองฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆแต่มันฝืดทางที่ดีทำจิตให้สบายก็นึกไปว่าไอ้ชาตินั้นเราเคยเป็นอะไรเนาะชาติทีสี่แต่ภาวะไม่นปรากฏบอกความรู้สึกก็เชื่อตามนั้นแล้วต้องหาเหตุผลว่าในชาตินั้นเราเคยทำอะไรไรอบ้างเป็นคนในมินิสายใจคอเป็นยังไง ถ้า,ารู้ได้ตามนั้นก็พิสูจน์ใ้ความจริงนี้ใสใจขอจริยาในกี่ชาติกี่ชาติกับชาตินี้มันคล้ายคลึงกันหมดเคยเปิลเป้าเปิลเป้าอย่างคนพูดให้ฟังนี่ก็เปิลเป้าเปิลเป้ามาทุกชาติสมุติเอาน่ดิยาหาโอโอตริมนุสธรรมเป็นอนุ่าที่พระพุทธเจ้าเลงกล่าวว่าพระสาวกที่งนี้ใสไม่ได้ มันก็ทิ้งกันไม่ได้ในทุกชาติเป็นอันว่าถ้าเราต้องการปรับเพลินวาสนาุสติอย่างก็ทำมันเรื่อยๆทำใจสบายเห็นขอทานนึกว่าเออเราเคยเป็นขอทานไหมเนาะถ้าจิตมันสบายภาพถ้าเราเคยเป็นขอทานจริงภาพเป็นขอทานมันก็จะปรากฏถ้าเราไม่เคยเป็นภาพนั้นมันก็ไม่ปรากฏเคยเห็นสุนัขเดินมาเราคิดว่าโอ้นี่เราเคยเป็นสุนัขมาหรือเปล่า ถ้าจิตมันบริสุทธิ์จริงๆในเวลานั้นคิดว่าจะกิเลสจ,จริงๆมันก็จะปรากฏภาพถ้าเราเคยเป็นสุนัขเคยเป็นมันแล้วกี่วรระรูปร่างลักษณะเป็นยังไงมันจะบอกความสุขความทุกข์ทั้งหมดได้เคยเห็นคนดีเขารับประสการมีแง่งมีตําแหน่งมีธน,นูบเบเอ้อเบอจิตเป็นสุขสบายไม่มีกังวลใดๆคิดว่าเราเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมหนอ ชาติไหนแต่งตัวยังไงตำแหน่งอะไรจิตมันก็จะบอกทันทีภาพจะปรากฏชัดกริยาในสมัยนั้นมันจะปรากฏนี่เรียกว่าเป็นวิธีใช้อารมณ์จิตของตัวเองในด้านปุเพนิวาสานนสติยานหรือว่าจุตูปปาติญานหรือว่าทิพยคุยานก็ตามต่อไปพูดกันใช้หมดอาตีตางสยญ,ญาน นะเดี๋ยวก่อนเจโตปริยา,ยานการรู้วาระนำจิตของตนการรู้วาระนำจิตของบุคคลอื่นการรู้วาระนำจิตของตนนี้มีความสำคัญให้สมมติอารมณ์จิตขึ้นมาเป็นสามสีเคยจิตอารมณ์ชั่วมีความกุ่มจิตเป็นทุกข์มีสีดำแลือสีหมัวม อารมณ์แจ่มใสความดีใจเกิดด้วยอำนาจธรรมปีติหรือถ้าด้วยอำนาจปีติคือความดีใจจิตมีสีแดงจิตที่มีอารมณ์เป็นเอกะ,กะ,กะตาอารมณ์เปโอมเบขาอารมณ์จิตวางเฉยมีสีใสฝึกดูจิตของตอนเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเย็นฝึกดูจิตของตอนอารมณ์จิตของตอนว่ามันมีสีอะไร ถ้ามีสีอะไรแล้วก็สีดำหรือว่าสีแดงก็ดีจงประนามว่าจิตนี้มันเร็วมากจิตอย่างนี้เขาไม่ใช่เป็นจิตเร็วมากต้องเป็นจิตสีใสถ้าจิตสีใสเราจึงจะใช้ถ้าสีไม่ใสสีแดงมันดีใจเพราะได้ดีใจในดีใจด้วยมิตรและคำชมใช้ไม่ได้เร็วเป็นจิตนี้เร็วไม่ควรครบ ถ้ามันเป็นจิตมัวมันเป็นทุกข์ไอจิตที่มันจะเกิดเป็นทุกข์ได้เพราะาปาทายยึดมั่นโน่นยึดมั่นนี่ใช้ไม่ได้มันจิตเลวก็ในโลกนี้มันมีสภาวะเป็นธรรมดาทั้งหมดจะไม่ยึดถือว่านั่นเป็นเราเป็นของเราถ้าต้องการให้มันทรงตัวมันไม่ได้นั่งอยู่ทุกวันทําความดีเกือบจะตายต้องการให้คนสรรเสริญทุกความระมันก็ไม่ได้เหมือนกัน เราทำความดีตามระเบียบอาจจะไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชาเพราะว่าผู้บังคับบัญชาท่านบางท่านท่านไม่อยากดีท่านอยากจะลุกน้องโกงเข้ามาให้กิน <c oughs> อยา่าใจทุจริตคิดไม่ชอบอย่างนั้นท่านจึงจะพอใจถ้าเราทำตามนั้นได้ท่านชอบท่านก็ให้รางวัลอารมณ์เราก็จะแจ่มใสแต่ว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ท่านไม่ชอบใจ ถูกด่าถูกว่าอารมณ์ขุนมัวนี่จิตยึดมากเกินไปไม่รักษาระเบียบวนนายจิตเร็วใช้ไม่ได้จะต,ต้องรักษาไว้จิตอย่างเดียวคืออารมณ์ผ่องใสเท่านั้นความใสาสาของจิตเหมือนแก้วที่ชำระล้างแล้วได้ดีนี่ถ้าจิตดวนี้ปรายกดขึ้นก็สนแสดงว่าจิตเป็นอุบเบกขาจิต นีสภาพของจิตที่จะเข้าถึงเวลเบกขาจิตจะเป็นระดับจิตขั้นดีท่านพิจารณาอย่างนี้เป็นข้อเปรียบเทียบหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เราสร้างก็ได้เพราะว่าถ้าจิตของบุคคลผุนหนาแน่นไปด้วยกิเลสจิตที่ไม่มีเอาดีในเจโตปริยายานมองไปแล้วเหมือนกับก้อนเนื้อธรรมดา แต่มีสีไม่สวยก็เหมือนกันเนื้อเนื้อที่เขาแร่แล้วล่ะเนี่ยมันไม่ได้ความอะไรบางทีก็ดําบางทีก็แดงไอ้แดงก็เหมือนกันเนื้อแดงแดงเลดีใจไอ้ดำดำมัวมัวมันก็เสียใจเร่าร้อนใจมันก็ดีใจก็เสียใจมันก็เร็วเหมือนกันดีใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วเสียใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วรวมความไวจิตนั้นทั้งจิตที่มองแล้วสภาพเหมือนกันเนื้อสดเร็วหมด เป็นจิตเลวเป็นจิตท่หนทแน่น,นไ,ไม่ดกิเลสจิตที่ไม่ประกอบก็คืความดีนี่แต่หากว่าท่านนั้นเป็นผู้ทรงฌานโลกีแลวเราก็ได้ดูพวกเราเองสําคัญเราก็เขาเหมือนกันเมื่อพูดพวกเค,ครื่องไคก็เหมือนกันท <c oughs> ่านได้ฌานโลกีเข้า,ข,า,ข,า,ข,าขั้นถึงปฐมฌานจิตเจคล้ายกับแก้วหุ่มเนื้อ มันก็คิดเอาไว้แล้วกันหนึ่งในสี่ของความหนาพราะแก้วหุมเนื้อข้างในเป็นเนื้อข้างนอกเป็นแก้วหุมแค่เนื้อนั่นแหะมันกลายเป็นแก้วก็เป็นหนึ่งในสี่แต่เป็นชานที่สองก็เป็นแก้วก็เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นเป็นชานที่สามก็เป็นแก้วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นถ้าเป็นชาตที่สี่จิตจะใสเหมือนแก้วทั้งโลกทั้งดวง อย่างนี้จัดว่าเป็นจิตของชานสี่มีเอกคตาโกเบขาเป็นปกติจิตดวงนี้ต้องจำเอาไว้ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตลอดเวลาถ้ามันทรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิฏฐุกุยานโหเป็นง่ายเหลือเกินยิ่งรปาปอกกล้วยเข้าปากแต่ถ้าว่าถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้แล้วนะ ท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังใช้อารมณ์จิตของตนเพื่อรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องหาทางเข้าถามถึงพระถามพระกันตอนไหนยับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐานเนี่ว่าภาพพระพุทธนิมิต จับและเวลาต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมาอย่างไงเป็นคำตอบที่เราได้ปรากฏรับเองแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจำไม่เลยทีเดียวว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงเพื่อก,การจำภาพพระไว้ถ้าทำอย่างนี้จนชำนาญก็เลิกฝึกวิธีอื่นต้องการอะไรก็ถามพระต้องการอะไรก็ถามพระ อาการอย่างนั้นจะปรากฏว่าพบกับความจริงทุกอย่างอรดบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับคืนวันนี้เดีว๋ยวันนี้มองดูวเวลาก็หมดซะแล้วนี่เรื่องสองในวิชาสามยังไม่จบเอารอฟังวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจมีแด่ท่านผู้รับฟังทัางหลาย ทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสนาสมมาสัมพุทัยเจ้าสมบุตแล้วขราวันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังได้โปรดบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับพันเถิดสวัสดี